สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากโลกการเงิน Breaking News ตลาด Crypto ทั่วโลกกำลังจับตามอง BNB Binance Coin หลังจากราคาพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ All Time High แตะระดับเกิน พัน ดอลลาร์ต่อเหรียญในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า และยังคงรักษาโมเมนตัมได้อย่างแข็งแกร่ง สิ่งที่ทำให้ BNB น่าสนใจไม่ใช่แค่การขึ้นราคา แต่คือแรงซื้อจากสถาบันการเงิน กองทุนสำรองของรัฐ และพันธมิตรระดับโลก ที่หันมาเลือก BNB เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ต้องมี ล่าสุด รัฐบาลคาซัคสถาน เปิดตัวกองทุน Crypto แห่งรัฐ และเลือก BNB เป็นสินทรัพย์แรกที่ซื้อเข้าพอร์ต เหตุการณ์นี้สะเทือนทั้งวงการ และตอกย้ำว่า BNB ไม่ใช่แค่ Utility Token อีกต่อไป แต่กำลังถูกยกระดับสู่สินทรัพย์สำรองในระดับรัฐ พร้อมกันนั้น บริษัทยักษ์ใหญ่ในฮ่องกงอย่าง Nano Labs ก็ประกาศทุ่มเงินกว่า พัน ล้านดอลลาร์ ซื้อ BNB เข้าทุนสำรอง ทำให้ตลาดมั่นใจว่า BNB กำลังกลายเป็นเหรียญสถาบันที่ถูกหนุนหลังด้วยเงินจริง คำถามที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังถามก็คือ หลังจากสร้างสถิติใหม่ ราคาของ BNB จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน จะสามารถทะลุ พันสองร้อย ดอลลาร์ หรือแม้แต่ สองพัน ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ได้จริงหรือไม่ และเบื้องหลังความร้อนแรงนี้มีปัจจัยอะไรที่เราต้องเข้าใจ วันนี้ผม Tony จะพาทุกท่านเจาะลึกทั้งข่าวล่าสุด แรงซื้อจากสถาบันและรัฐบาล บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ และแนวโน้มราคาของ BNB ใน คิว สี่ สองพันยี่สิบห้า
ข่าวล่าสุด BNB ทำสถิติใหม่ และแรงซื้อถล่มตลาด หนึ่ง. การทำลายสถิติราคา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เว็บไซต์ Yahoo Finance รายงานว่า ราคาของ BNB พุ่งขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว แตะระดับ พันหก ดอลลาร์ต่อเหรียญ ซึ่งถือเป็น all time high ใหม่ และสร้างความตื่นตะลานไปทั้งวงการ Crypto Yahoo Finance ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เพียงวันถัดมา ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า BNB ก็ยังไม่หยุด โดยทะลุ เก้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ และมีแรงซื้อเพิ่มขึ้น จากข่าวว่าชางเพิงสาว ผู้ก่อตั้ง Binance อาจกลับมามีบทบาทในบริษัทอีกครั้ง ซึ่งช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุน Venture Burn ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า สอง. ข่าวบวกจากภาคสถาบันและพันธมิตร สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า BNB ทำสถิติใหม่ที่ เก้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์ หลัง Binance ประกาศความร่วมมือกับ Franklin Templeton บริษัทจัดการกองทุนยักษ์ใหญ่ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สินทรัพย์ดิจิทัลร่วมกัน Economic Times สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ความร่วมมือนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณการยอมรับจากภาคการเงินดั้งเดิม และช่วยผลักดันให้ราคาของ BNB พุ่งแรงก่อนที่ เอ ที เอช จะถูกทำลายในสัปดาห์ถัดมา สาม. ข่าวใหญ่ด้านกฎหมายและความเชื่อมั่น สิบเจ็ด กันยายน สองพัน ยี่สิบห้า CoinDesk รายงานว่า Binance กำลังเจรจากับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ เพื่อยุติการตรวจสอบ Compliance Monitoring ที่ดำเนินอยู่หลายปี CoinDesk สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ข่าวนี้ถือเป็นการปลดล็อกความเสี่ยงที่กดดัน Binance มานาน และเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ราคาของ BNB พุ่งขึ้นอย่างรุนแรง สี่. ความเคลื่อนไหวจากทุนสำรองและสถาบัน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บริษัท Nano Labs ในฮ่องกง ประกาศแผนซื้อ BNB มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อใช้เป็นทุนสำรองของบริษัท ทำให้หุ้นของ Nano Labs พุ่งขึ้นเกือบ สอง เท่าในวันเดียว Investopedia ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลคาซัคสถาน เปิดตัวกองทุน Crypto แห่งชาติ ชื่อ Alem Crypto Fund และเลือก BNB เป็นสินทรัพย์แรกที่ซื้อเข้าพอร์ต ร่วมกับ Binance คาซัคสถาน Cointelegraph สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ตลาด Crypto โอ เอส แอล ในฮ่องกง เริ่มบริการซื้อขาย BNB สำหรับนักลงทุนสถาบัน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่ในเอเชีย เริ่มสนใจ BNB มากขึ้น Yahoo Finance สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ห้า. สรุปภาพรวมข่าวล่าสุด เพียงแค่เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เราได้เห็นทั้ง เอ ที เอช ใหม่ที่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญ ข่าวบวกจากสถาบันการเงินอย่าง Franklin Templeton การลดแรงกดดันด้านกฎหมายจากการเจรจากับ DOJ แรงซื้อจากบริษัทใหญ่และกองทุนสำรองระดับรัฐบาล เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เป็นเดือนแห่งการ breaking news ของ BNB อย่างแท้จริง เพราะไม่เพียงแต่สร้างสถิติใหม่ด้านราคา อย่างได้รับการยอมรับจากทั้งภาคการเงินดั้งเดิม บริษัทข้ามชาติ และแม้กระทั่งรัฐบาลบางประเทศ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่า BNB กำลังก้าวไปอีกขั้นบนเส้นทางของอันสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ถูกใช้งานจริงในระดับโลก
ปัจจัยที่หนุน BNB พุ่งแรง หนึ่ง. ความเชื่อมั่นจากภาคสถาบันและพันธมิตร สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า BNB ทำสถิติใหม่ เก้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์ หลัง Binance ประกาศจับมือกับ Franklin Templeton สถาบันการเงินระดับโลก เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สินทรัพย์ดิจิทัล ข่าวนี้สะท้อนว่า BNB ไม่ได้ถูกมองเป็นเพียง Utility Token แต่กำลังกลายเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับจากภาคการเงินดั้งเดิม ความร่วมมือนี้ช่วยสร้างความมั่นใจว่าสถาบันการเงินใหญ่ ๆ พร้อมจะเข้ามามีบทบาทใน Ecosystem ของ BNB
สอง. การลดแรงกดดันด้านกฎหมาย สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า CoinDesk รายงานว่า Binance อยู่ระหว่างเจรจากับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ เพื่อยุติการตรวจสอบ Compliance Monitoring ที่ยืดเยื้อมาหลายปี CoinDesk สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ข่าวนี้ปลดล็อกความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่กดดัน Binance และ BNB มาตลอด ทำให้ตลาดเชื่อว่า Binance จะสามารถเดินหน้าพัฒนาธุรกิจต่อไปได้โดยไม่ถูกถ่วง นักลงทุนจำนวนมากมองว่านี่คือข่าวบวกเชิงโครงสร้าง ที่ช่วยหนุนราคาในระยะกลางและระยะยาว สาม. แรงซื้อจากบริษัทและกองทุนสำรอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บริษัท Nano Labs ในฮ่องกง ประกาศแผนซื้อ BNB มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อถือครองใน Treasury ของบริษัท ข่าวนี้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ และผลักดันให้ราคาหุ้นของ Nano Labs พุ่งขึ้นเกือบ สอง เท่าในวันเดียว Investopedia ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ตลาด Crypto โอ เอส แอล ในฮ่องกง เปิดให้บริการซื้อขาย BNB สำหรับสถาบันโดยตรง สะท้อนว่าผู้เล่นรายใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย เริ่มเข้ามาถือครองเหรียญนี้มากขึ้น Yahoo Finance สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า สี่. กลไก burn และ Tokenomics BNB มีระบบ Quarterly Burn เพื่อลดอุปทานตามปริมาณการใช้งานบน Binance และ BNB Chain ในปี สองพันยี่สิบห้า กลไก burn ทำให้ supply ของ BNB ลดลงเรื่อยๆ และยิ่งราคาเพิ่มสูงขึ้น ความคาดหวังเรื่องการ burn รอบต่อไปก็ยิ่งสร้างแรงเก็งกำไรเพิ่มเติม นอกจากนี้การเปิดตัว opBNB Layer สอง ยังช่วยเพิ่มการใช้งานจริง ทำให้ปริมาณธุรกรรมสูงขึ้น และนำไปสู่การ burn เพิ่มขึ้น ห้า. ความต้องการจากนักลงทุนสถาบัน รายงานจาก พี อาร์ News Y กันยายน สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า Warrant Proceeds อาจมีมูลค่าแตะถึง หนึ่งจุดสองห้า ล้านดอลลาร์ พี อาร์ News Y กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นหลักฐานชัดเจนว่า สถาบันการเงินเริ่มมอง BNB ไม่ใช่แค่เหรียญเก็งกำไร แต่เป็นสินทรัพย์ที่ควรมีในพอร์ต หก. ความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อย กระแสข่าวการกลับมาของชังเพิงเจ้าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ทำให้ตลาดเกิด FOMO และกระตุ้นแรงซื้อของนักลงทุนรายย่อยอย่างมาก Venture Burn ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า การที่ ซี แซด ยังคงมีอิทธิพลทางจิตวิทยาต่อตลาด สะท้อนว่าแบรนด์ของ Binance และ BNB ยังแข็งแรง และมีพลังผลักดันราคาในเชิง sentiment เจ็ด. สรุปปัจจัยหนุน ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ปัจจัยบวกของ BNB มาจากหลายด้านพร้อมกันได้แก่ ข่าวพันธมิตรสถาบัน Franklin Templeton ข่าวกฎหมายบวกจาก DOJ การทุ่มซื้อจากบริษัทใหญ่ Nano Labs กองทุนสำรองของรัฐคาซัคสถาน ตลาดสถาบันในเอเชีย OSL ฮ่องกง ระบบ burn และ tokenomics ที่ลด supply แรงหนุนเชิงจิตวิทยาจากข่าว CZ BNB ไม่ได้พุ่งแรงเพราะกระแสชั่วคราว แต่เกิดจากแรงหนุนเชิงโครงสร้างที่มาจากทั้งสถาบัน กฎหมาย และระบบโทเค็นของตัวเอง ปัจจัยเหล่านี้รวมกันจึงทำให้ BNB กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความแข็งแกร่ง และมี narrative เชิงบวกในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก
มุมมองจากนักวิเคราะห์ หนึ่ง. มุมมองเชิงเทคนิค Technical Analysis Trading View กันยายน สองพันยี่สิบห้า รายงานว่า BNB กำลังอยู่ในช่วง Breakout Rally หากสามารถยืนเหนือแนวต้าน พันแปดสิบ ดอลลาร์ได้สำเร็จ จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ระดับ พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ Trading View กันยายน สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์บางรายเปรียบเทียบโครงสร้างราคาของ BNB ตอนนี้กับการเคลื่อนไหวของ Bitcoin ในช่วงก่อนที่จะเกิด bull run หมายความว่า BNB อาจกำลังเข้าสู่wave ของการขึ้นรอบใหม่ สอง. มุมมองเชิงพื้นฐาน Fundamentals CoinDCX กันยายน สองพันยี่สิบห้า มองว่า BNB จะยังคงทรงตัวเหนือ พันสิบ ดอลลาร์ได้ในเดือนตุลาคม และมีโอกาสไปถึง พันห้าสิบ ถึง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากแรงซื้อจากสถาบันยังต่อเนื่อง CoinDCX กันยายน สองพันยี่สิบห้า รายงานชี้ว่าปัจจัยสำคัญคือการใช้งานของ opBNB Layer ทู ที่เพิ่มปริมาณธุรกรรมบน BNB Chain และช่วยหนุน Narrative เรื่องการใช้งานจริง สาม. การคาดการณ์จาก เอ ไอ และโมเดลเชิงคณิตศาสตร์ Google's เอ ไอ Gemini กันยายน สองพันยี่สิบห้า ทำนายว่า BNB มีโอกาสพุ่งขึ้นถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า หาก Ecosystem ของ opBNB เติบโต และระบบ burn ช่วยลด supply อย่างต่อเนื่อง Coin Central กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นตัวอย่างว่าปัจจุบัน เอ ไอ ก็ถูกใช้วิเคราะห์ตลาด Crypto และกลายเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนบางกลุ่ม ใช้เพื่อประเมินแนวโน้ม สี่. มุมมองที่หลากหลายและความไม่แน่นอน เอ ไอ Invest กันยายน สองพันยี่สิบห้า ชี้ว่าการคาดการณ์ราคา BNB ปี สองพันยี่สิบห้า มีความแตกต่างสูงมาก โดยบางฝ่ายให้เป้า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ในกรณีเลวร้ายที่สุด และบางฝ่ายให้เป้าสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ เอ ไอ Invest กันยายน
ยี่สิบห้า ความแตกต่างนี้สะท้อนให้เห็นว่า ตลาดยังมีความไม่แน่นอนสูง และขึ้นอยู่กับปัจจัยมหภาค เช่นกฎหมาย การยอมรับจากสถาบัน และการเคลื่อนไหวของตลาด Crypto โดยรวม ห้า. มุมมองจากนักวิเคราะห์สายบวก Bullish View F X Street สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าหลังจาก BNB พุ่งทำ A T H ที่ พันหก ดอลลาร์ ตลาดยังคงมีโมเมนตัมแข็งแรง และเป้าหมายถัดไป พันสองร้อย ดอลลาร์เป็นไปได้สูง F X Street สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์บางกลุ่มเชื่อว่าหากโมเมนตัมไม่สะดุด BNB อาจพุ่งไปถึงระดับ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบหก หก. สัญญาณจากภาคสถาบัน ข่าวใหญ่ที่นักวิเคราะห์ใช้ประกอบการคาดการณ์คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บริษัท Nano Labs ทุ่มซื้อ BNB มูลค่า พัน ล้านดอลลาร์ และ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลคาซัคสถานก็เปิดกองทุนสำรองที่เลือก BNB เป็นสินทรัพย์แรก Investopedia ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า Cointelegraph สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า การที่สถาบันและรัฐเริ่มเข้ามาถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายมั่นใจว่า BNB มีโอกาสพุ่งต่อ เจ็ด. สรุปมุมมองนักวิเคราะห์ เชิงบวก เป้าระยะสั้น พันสองร้อย ดอลลาร์ และเป้าระยะกลาง สองพัน ดอลลาร์ขึ้นไป เชิงฐาน พันห้าสิบ ถึง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หาก Ecosystem ของ BNB Chain เติบโตต่อเนื่อง เชิงลบ อาจร่วงต่ำกว่า หกร้อย ดอลลาร์ หากเจอแรงกดดันด้านกฎหมายรุนแรง หรือ Binance มีปัญหาเชิงโครงสร้าง นักวิเคราะห์ทั่วโลกมีมุมมองหลากหลายต่อ BNB แต่สิ่งที่เห็นตรงกันคือ BNB ไม่ใช่โทเค็นเล็กๆ อีกต่อไป มันได้ก้าวเข้าสู่เวทีสถาบัน และแม้แต่ระดับรัฐแล้วทำให้narrative ของ BNB มีน้ำหนักมากขึ้นกว่าที่เคย และนี่คือเหตุผลที่ราคายังคงพุ่งแรง แม้ตลาด Crypto โดยรวมยังผันผวน
แนวโน้มและโอกาสของ BNB ใน คิว สี่ สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง. ภาพรวมตลาดและจุดเริ่มต้นใหม่ หลังจาก BNB ทำ all time high ที่ พันหก ดอลลาร์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต่อมาพุ่งต่อทะลุระดับ เก้าร้อยหกสิบสอง ถึง เก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หลายครั้ง ตลาดก็เริ่มจับตาว่า คิว สี่ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นจุดเริ่มต้นของ super rally หรือเป็นช่วงที่ต้องระวังการย่อตัว เหตุผลคือ แรงซื้อที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนไม่ได้มาจากนักลงทุนรายย่อยเท่านั้น แต่ยังมีสถาบันการเงินระดับโลก กองทุนสำรองของรัฐ และบริษัทขนาดใหญ่เข้ามาหนุนหลัง ปัจจัยนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่า โครงสร้างตลาดของ BNB กำลังเปลี่ยนจากเหรียญ Utility ธรรมดา ไปสู่สินทรัพย์สถาบัน หรือ Institutional Asset
สอง. ฉากทัศน์เชิงบวกหรือ Bullish Scenario หากโมเมนตัมยังต่อเนื่อง และไม่มีแรงกดดันเชิงกฎหมายเพิ่มเติม BNB มีโอกาสทะยานไปที่ พันสองร้อย ดอลลาร์ ภายใน คิวสี่ สองพันยี่สิบห้า เอฟ เอ็กซ์ Street สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การใช้งาน opBNB หรือ Layer ทู กำลังเป็น Narrative หลัก หากปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นจริง จะหนุนให้supply ลดลงผ่านระบบ burn และทำให้ราคามีแรงหนุนระยะยาว Google เอ ไอ Gemini กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่า BNB อาจไปได้ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า หาก Ecosystem ขยายตัวและแรงซื้อจากสถาบันยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง Coin Central กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม. ฉากทัศน์เชิงฐานหรือ Base Case Scenario หากตลาด Crypto โดยรวมยังคงแกว่งตัว และเฟดยังไม่ส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ยที่ชัดเจน ราคาของ BNB อาจทรงตัวในช่วง พัน ถึง พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ CoinDCX กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กรอบราคา BNB ในเดือนตุลาคมไว้ที่ พันห้าสิบ ถึง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ โดยมองว่าเป็นระดับสมดุลที่สะท้อนความแข็งแกร่งของ Ecosystem แต่ยังไม่ถึงขั้น breakout ใหญ่ ในภาพรวม คิวสี่ อาจเห็น BNB สร้างฐานที่มั่นคงมากกว่าการวิ่งแรงเหมือนเดือนกันยายน สี่. ฉากทัศน์เชิงลบหรือ bearish scenario หากการเจรจากับ DOJ สหรัฐมีความล่าช้าหรือผลออกมาเป็นลบ อาจกระตุ้นแรงซื้อทำกำไร และกดราคา BNB ลงไปที่โซน แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ดอลลาร์ เอ ไอ Invest กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตือนว่ามีความเป็นไปได้ที่ราคาของ BNB จะหลุดต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หากตลาดเจอแรงกดดันหนัก โดยเฉพาะในกรณีที่กฎหมายเข้ามาจำกัด Binance ในหลายประเทศ เอ ไอ Invest กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเสี่ยงด้านกฎหมายจึงเป็นตัวแปรสำคัญที่นักลงทุนไม่อาจมองข้าม ห้า. ตัวแปรที่ต้องจับตาใน คิวสี่ สองพันยี่สิบห้า การเจรจากับ DOJ ถ้าปิดดีก็จะเป็นแรงหนุนใหญ่ ถ้าล้มเหลวอาจกลายเป็นแรงกดดันรุนแรง การใช้งาน opBNB ตัวเลขธุรกรรมที่เพิ่มขึ้น แปลว่า demand จริง ที่สามารถยก narrative ได้ ระบบ burn รายงาน burn รอบต่อไปจะเป็นตัวชี้ว่าราคาจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเพิ่มหรือไม่ กองทุนสถาบันและรัฐ การเคลื่อนไหวของ Nano Labs และ Alem Crypto Fund ของคาซัคสถาน จะเป็นตัวจุดไฟให้ตลาดมั่นใจว่ามีผู้เล่นรายใหญ่หนุนหลัง สภาพตลาด Crypto โดยรวม หาก Bitcoin ยังยืนอยู่บน หกหมื่น ดอลลาร์ได้ใน คิวสี่ จะเป็นแรงส่งบวกต่อ Altcoin รวมถึง BNB หก. สรุปแนวโน้ม คิวสี่ สองพันยี่สิบห้า กรณีบวก ราคาทะลุ พันสองร้อย ดอลลาร์ และมีโอกาสไปแตะ พันห้าร้อย ดอลลาร์ หาก Narrative สถาบันรัฐยังแรง กรณีบาน ราคาทรงตัว พัน ถึง พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ รอแรงส่งรอบใหม่จากปัจจัยภายนอก กรณีลบ ราคาย่อตัว แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ดอลลาร์ หรืออาจต่ำกว่า หกร้อย ดอลลาร์ หากมีแรงกดดันกฎหมาย แนวโน้มของ BNB ใน คิวสี่ สองพันยี่สิบห้า คือศึกระหว่างแรงบวกจากสถาบันและรัฐ และแรงกดดันจากกฎหมาย หากข่าวบวกยังต่อเนื่อง เราอาจได้เห็น BNB ก้าวเข้าสู่โซน พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่หากเจอแรงกดดันหนัก ราคาก็พร้อมจะย่อตัวได้เสมอ ดังนั้นนักลงทุนต้องจับตาปัจจัยเหล่านี้เป็นวัน ๆ ไปครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกเรื่องราวของ BNB เหรียญที่เริ่มจาก Utility Token ภายใน Binance แต่วันนี้ได้ก้าวไปสู่การเป็นสินทรัพย์ที่ภาคสถาบัน และแม้แต่กองทุนสำรองของรัฐให้การยอมรับ เราได้เห็นการทำลายสถิติ all time high ที่ พันหกร้อย ดอลลาร์ ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ได้เห็นการร่วมมือกับสถาบันการเงินใหญ่อย่าง Franklin Templeton ข่าวการเจรจากับ DOJ สหรัฐ ที่ลดแรงกดดันด้านกฎหมาย การทุ่มซื้อจาก Nano Labs มูลค่า พัน ล้านดอลลาร์ และแม้แต่การที่รัฐบาลคาซัคสถาน เลือก BNB เป็นสินทรัพย์ตัวแรกของกองทุนคริปโตแห่งชาติ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า BNB ไม่ได้เป็นแค่เหรียญในโลก Crypto อีกต่อไป แต่กำลังถูกยกระดับเป็นสินทรัพย์สถาบัน หรือว่า institutional asset ที่น่าจับตาในระดับโลก อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงก็ยังคงอยู่ ทั้งความไม่แน่นอนด้านกฎหมาย การพึ่งพา Binance เป็นหลัก และความผันผวนของตลาด Crypto โดยรวม ดังนั้นการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และการบริหารความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญ คำเตือน เนื้อหาที่นำเสนอในวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และไม่ชักชวนลงทุนนะครับ และก่อนจากกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tony จากช่อง Crypto To The Moon ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในตอนถัดไปของเสียงจากโลกการเงิน สวัสดีครับ